โบมาชวนทำแรปผักไขมันต่ำไส้ตูมๆทำง่ายๆ อร่อยมาก เราจะใช้มายองเนสลดไขมัน 50% ตรา QP เวลาเลือกซื้อก็ดูได้ที่เลข1ส่วน2แล้วก็รูปใบไม้สีเขียวตรงนี้เลย แสดงว่าเป็นสูตรลดไขมัน 50% และลดน้ำตาล 25% จากสูตรปกติ healthy มากขึ้น แต่ว่าอร่อยกลมกล่อมเหมือนเดิม บีบมายองเนสลงไปในชาม ตามด้วยชีสขูดประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยดำบดลงไป จากนั้นก็คนๆๆให้เข้ากัน ซอสชีสที่ได้จะมีความหอม creamy น่ากินมาก จากนั้นเราก็เอาซอสไปทาลงบนเนื้อปลาให้ทั่ว เสร็จแล้วเราจะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน อบไฟ 180 องศาประมาณ 8 นาที ระหว่างนี้เราก็มาอุ่นแป้งแรปกัน ตั้งกระทะให้ร้อน อุ่นแป้งแรปประมาณ 2 นาที พอแป้งเริ่มคลายร้อนลง เราก็มาเริ่มห่อแรปกันเลย วางผักสลัดลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็อะโวคาโด สามารถเลือกผักอะไรก็ได้ตามที่เราชอบได้เลยนะ ตามด้วยเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้ โบจะบีบซอสพริกลงไปนิดหน่อย ตามด้วย QP มายองเนสลดไขมัน 50% เสร็จแล้วเราก็จะจัดการม้วนให้แน่น เราก็จะใช้กระดาษห่อแซนด์วิชมาช่วยห่อนะ จะทำให้ห่อง่ายขึ้น แล้วก็ไส้ไม่ทะลักออกมา เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้สวยงาม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้แรปวันนี้อร่อยมาก เนื้อปลานุ่มๆ มายองเนสกับชีสทำให้หอมมันนัว อร่อยเข้ากันสุดๆ เมนู healthy ทำง่ายๆ อยากให้ลองทำกันดูนะ QP Half Fat Series มีทั้งมายองเนสแล้วก็สลัดครีมสูตรลดไขมัน 50% บีบอร่อยได้ทุกเมนู